กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เสนอ รายการประชารัฐพัฒนาสันติสุข
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับประชารัฐพัฒนาสันติสุขวันนี้นะครับเราจะมาติดตามส่วนงานรับเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียน และขอความช่วยเหลือผ่านทางสายด่วนอุ่นใจ 1880 ของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ว่าที่ผ่านมาครับสายด่วนอุ่นใจคลายทุกข์แห่งนี้มีการทำงานเป็นอย่างไร และความรู้สึกของเจ้าหน้าที่นั้นมีความภาคภูมิใจอย่างไรที่ได้ทำงานเพื่อประชาชน และประชาชนรู้สึกอย่างไรจากการเข้ามาช่วยเหลืออย่างรวดเร็วของทางภาครัฐ ที่ประสานงานเป็นตัวกลาง นับว่าสิ่งนี้นะครับเป็นการพัฒนากระบวนการยุติธรรมแบบองค์รวมกับสายด่วนอุ่นใจ 1880 สบต ที่ประชาชนจับต้องได้อย่างแท้จริงครับ
จากสภาพปัญหาของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีความซับซ้อนหลายด้าน การจัดการบริหารให้เกิดหน่วยงานที่สามารถลดปัญหา โดยเสริมสร้างความเข้าใจ ให้เกิดสภาพความเป็นอยู่ที่ลดความเหลื่อมล้ำ ให้เกิดความยุติธรรมแบบองค์รวม เช่นปัญหาการไม่เข้าถึงบริการของภาครัฐของประชาชน และให้เป็นเสมือนศูนย์รวม เป็นส่วนกลางประสานภาครัฐอย่างเป็นธรรมและยั่งยืน ผ่านสายด่วนอุ่นใจ 1880 ตามโครงการในการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน มีหน่วยงานรับแจ้งเหตุฉุกเฉิน ร้องเรียน ร้องทุกข์ แจ้งข่าวสาร ช่วยในการประสานแก้ไขปัญหา และระงับเหตุให้เป็นไปอย่างรวดเร็ว และเพื่อให้ทุกหน่วยงานได้ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่อย่างมีเอกภาพ ทั้งภาวะปกติและภาวะฉุกเฉิน ส่งข้อความสั้นที่เป็นข่าวทั่วไปให้กับสมาชิกเครือข่าย สอบต.ส่งข่าวเหตุการณ์ในพื้นที่ให้กับผู้บริหารสอบต.เพื่อเป็นศูนย์กลางในการเฝ้าระวัง ตรวจสอบ รวมทั้งเป็นศูนย์กลางในการให้ความช่วยเหลือติดต่อประสานงาน สำหรับภาวะฉุกเฉินทุกๆกรณีเป็นต้น โดยมีวัตถุประสงค์ 1. เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชน หน่วยงานในการแจ้งและรับแจ้งเหตุฉุกเฉิน ร้องเรียน ร้องทุกข์ แจ้งข่าวสาร 2. เพื่อให้การประสานงานแก้ไขปัญหาและระงับเหตุให้เป็นไปอย่างรวดเร็ว 3. เพื่อลดการซ้ำซ้อนในการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 4. เพื่อพัฒนาระบบการแจ้งเหตุและการรับแจ้งเหตุร้องเรียน ร้องทุกข์ โดยให้ทุกหน่วยงานได้ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่อย่างมีเอกภาพทั้งภาวะปกติและภาวะฉุกเฉิน 5. เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ รวมทั้งการพัฒนาบุคลากรในการปฏิบัติงาน โดยที่ผ่านมาสายด่วนอุ่นใจ 1880 ได้ดำเนินการช่วยเหลือสนับสนุนประชาชนมาอย่างต่อเนื่อง ทุกเรื่องทุกเวลาตลอด 24 ชั่วโมง และเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะสอบถามข้อมูล ขอความช่วยเหลือ ขอความเป็นธรรม แจ้งเบาะแส ร้องเรียนพฤติกรรมเจ้าหน้าที่รัฐ ขอคำปรึกษา รวมทั้งเรื่องอื่นๆ ข้อเสนอแนะทุกเรื่องนั้น ได้รับการสนองตอบและเป็นผลสำเร็จทุกเรื่อง 100% จากสถิติในห้วง 1 ตุลาคม 2560 ถึง 30 กันยายน 2561 ที่ผ่านมา มีสายเข้ามาทั้งสิ้นจำนวน 8,298 สาย และในห้วง 1 ตุลาคม 2561 ถึง 30 เมษายน 2562 มีสายเข้ามาแล้วทั้งสิ้น 7,283 สาย ส่วนมากจะเป็นการสอบถามข้อมูล และรองลงมาเป็นการขอความช่วยเหลือและขอคำปรึกษา และนับว่ามีความสนใจและใส่ใจในสายด่วนสอบต.มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
อัน1880 ก็คือโครงการคลายทุกข์ที่ต้นทาง คือเป็นการรับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับเป็นจุดรับเรื่องราวร้องทุกข์ตรงนี้ทุกเรื่องตลอดจนการบริการของชาวบ้านนะครับ อย่างเช่นมีปัญหาต่างๆ เหล่านี้ก็สามารถที่จะ โทรมาแจ้งนะแจ้งในเรื่องของ การที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับเจ้าหน้าที่รัฐมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม หรือไม่ได้รับความเป็นธรรมส่วนไหน มีความเดือดร้อนมีความต้องการ อะไรต่างๆ เหล่านี้ก็เรามีสายด่วน 1880 ซึ่งบริการเนี่ย24 ชั่วโมงนะครับและตลอดจนการบริการชาวบ้านโดยทั่วๆไปครับบางครั้งสอบถามโทรศัพท์ของส่วนราชการ หรือรถเสียในการที่จะประสานของหน่วยงานมูลนิธิหรือองค์กรต่างๆ เหล่านี้เข้ามาช่วยเหลือประชาชนนะครับในการดูแลช่วยเหลือประชาชนในทุกๆเรื่องครับใน 1880 นะครับตลอดจนในเรื่องของประชาชนมีทุกข์ ก็มาบอกโทรมาโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายครับ 1880 เราบริการตลอด 24 ชั่วโมง เมื่อ 1880 ได้รับเรื่องราวร้องทุกข์ก็ในช่วงแรกก็จะได้ประสานส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง หรือหน่วยงานมูลนิธิองค์กรต่างๆเนี่ยเพื่อแจ้งอย่างเช่น ยางระเบิดหรือล้อหมด ไม่สามารถเดินทางต่อได้ ก็โทรมาบอก 1880 นะครับ 1880 ก็จะประสานกับหน่วยมูลนิธิหรือหน่วยอาสาในพื้นที่เนี่ยเข้าไปช่วยเหลือเข้าไปดูแลนะครับ หรือตลอดจนประชาชนเนี่ยมีความทุกข์มีความต้องการอะไร ก็โทรมาบอก เมื่อโทรมาบอกปุ๊บทาง 1880 ก็จะประสานนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเข้าไปดูแลหรือเข้าไป ในมิติของการช่วยเหลือนะครับตามศักยภาพตามอำนาจหน้าที่ในสิ่งต่างๆ เหล่านี้นะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี แล้วก็ได้ช่วยเหลือประชาชนเนี่ย ได้เป็นไปตามลำดับครับ
และทั้งนี้ทางสายด่วนอุ่นใจ 1880 ยังมีความรู้สึกที่พร้อมให้บริการประชาชนจากใจทั้งทางโทรศัพท์ พร้อมทั้งแอปพลิเคชันสายด่วนอุ่นใจ 1880 ทั้งระบบ Android และ iOS โดยงานบริการเช่นนี้หากมิได้มีความรู้สึกรักงานด้านบริการ หรือช่วยเหลือประชาชน นับว่าคงทำได้ลำบาก แต่เจ้าหน้าที่ที่ศูนย์สายด่วนอุ่นใจ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ทุกคนล้วนมีความสามารถที่จะอำนวยความสะดวกประชาชนด้วยใจงานบริการอย่างน่าชื่นชม ทั้งนี้การติดต่อพูดคุยหรือการสื่อสารก็ไม่ได้มีเพียงภาษาไทย แต่ยังรองรับการติดต่อทั้งภาษามาลายูและภาษาอังกฤษ เพื่อลดปัญหาการติดต่อหรือความเข้าใจผิดพลาดของประชาชนกับเจ้าหน้าที่ ทั้งหมดนี้คือคุณภาพของศูนย์สายด่วนอุ่นใจ เพื่อให้ประชาชนได้รับบริการอย่างเต็มที่ รวมทั้งเจ้าหน้าที่ก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจในการทำหน้าที่อีกด้วย
ผลตอบรับของประชาชนถือว่าเป็นการตอบรับที่ดีมากนะคะ เพราะว่าจากการที่ทาง 1880 ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเยี่ยมเยียนที่ผู้ร้องที่โทรศัพท์เข้ามา 1880 นะคะ เขาชื่นชอบในการทำงานของ 1880 เพราะมีการทำงานที่รวดเร็วแล้วก็ช่วยเหลือได้จริงค่ะ
ในส่วนของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ก็จะมีเหมือนชาวต่างชาติจีนมาเลอย่างนี้ใช่ไหมคะเหมือนเขาต้องการที่จะโทรมาสอบถามเกี่ยวกับทางที่จะไป สถานที่ท่องเที่ยวโรงแรมอย่างเงี้ยค่ะเขาจะโทรมาสอบถามว่าเนี่ยสถานที่ตรงนี้อยู่ตรงไหนอะไรไงส่วนมากเขาจะโทรถามในส่วนของเบอร์โทรอะค่ะ
เคสที่ประทับใจที่สุดก็จะเป็นเคสของคุณยายท่านหนึ่งค่ะ อยู่บ้านเพียงลำพัง และทีนี้เกิดอาการแน่นหน้าอก และทีนี้ไม่มีคนอยู่บ้าน ในโทรศัพท์ก็ไม่มีเงินนะคะ ไม่มีเงินในโทรศัพท์ ก็ได้โทรเข้ามาขอความช่วยเหลือทางเราทาง 1880 ขอให้ติดต่อกับทางญาติ ทางเราก็ได้ติดต่อกับทางญาติพร้อมทั้งประสานไปที่รถกู้ภัยอะค่ะ เข้าไปในพื้นที่ แล้วก็ที่ประทับใจยิ่งกว่าก็ได้รู้ว่าคุณยายท่านนี้แกเป็นผู้ป่วยติดเตียงอะค่ะ
นอกจากนั้นเจ้าหน้าที่สายด่วนอุ่นใจ 1880 ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักประสานนโยบายการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม และเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชายแดนภาคใต้ สอบต.พร้อมบัณฑิตอาสา ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไปยังพื้นที่หมู่ 5 ตำบลยะหา อำเภอยะหา จังหวัดยะลา จากการลงพื้นที่ตรวจสอบข้อมูล พบว่าหัวหน้าครอบครัวของนางมารีแยโตะแวมะ เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งทำให้ตนขาดเสาหลักของบ้าน นางมารีแยจึงต้องรับภาระเลี้ยงดูบุตรทั้งหมด 8 คนเพียงลำพัง อีกทั้งยังดูแลบุตรที่มีความพิการทางสมอง และพบอีกว่า ครอบครัวนางมารีแยโตะแวมะ มีฐานะยากจน และความเป็นอยู่ที่ลำบาก และต้องการขอสนับสนุนทุนการศึกษาสำหรับบุตร และทุนประกอบอาชีพเพื่อหารายได้เลี้ยงครอบครัว ทางสอบต.โดยสายด่วนอุ่นใจได้ประสานและให้การช่วยเหลือเป็นที่เรียบร้อย
หลังจากที่โทรแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานรัฐเข้ามาช่วยจากสอบต.แล้วก็อบต.แล้วก็พัฒนาชุมชน ก็อยากขอบคุณผ่านทางนี้ด้วยค่ะ
ส่วนการลงพื้นที่ติดตามผลการทำงานที่ประชาชนโทรมาสายด่วนอุ่นใจ 1880 ของทางสอบต.อีกหนึ่งพื้นที่นั้นสายด่วนอุ่นใจ 1880 ได้รับแจ้งทางโทรศัพท์จากนายสุไลมานมะลิแต่ชาวบ้านอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาโทรเข้ามาขอความช่วยเหลือเนื่องจากครอบครัวฐานะยากจน โดยผู้ร้องประกอบอาชีพรับจ้างกรีดยางซึ่งรายได้ไม่แน่นอนส่วนภรรยาทำขนมหวานวางขายตามร้านค้าซึ่งรายได้ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว เนื่องจากมีภาระที่ต้องเลี้ยงดูบุตรจำนวน 4 คน อีกทั้งยังต้องดูแลมารดาที่พิการ โดยผู้ร้องต้องการความช่วยเหลือเกี่ยวกับทุนประกอบอาชีพไว้จัดซื้ออุปกรณ์ในการทำขนมเพื่อที่จะสามารถต่อยอดสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวได้มากขึ้นจึงแจ้งมายังสายด่วนอุ่นใจ 1880 เพื่อประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือในเรื่องดังกล่าวได้เป็นที่เรียบร้อยเช่นกัน
เบื้องต้นผมก็ ของดจากประกอบอาชีพเนี่ยแล้วก็ ช่วยประสาน ค่าแพมเพิร์สอันนี้ครับ <laughs> ไปพูดสัปดาห์นึงเดือนนึงกับ300 400ก็หลังจากนั้นพบแล้วก็จากสอบต.ก็มาจริงช่วยเหลือให้งบไปซื้อแพมเพิร์สผมก็ดีใจมากไม่นึกว่าจะมาจริง <laughs> ครับ
และทั้งหมดนี้นะครับเป็นเพียงผลลัพธ์ที่ประสบความสำเร็จส่วนหนึ่งที่มาจากความตั้งใจของเจ้าหน้าที่สายด่วนอุ่นใจ 1880 ผ่านงานบริการที่เป็นศูนย์กลางประสานรับเรื่องต่างๆนะครับของประชาชนได้อย่างครอบคลุม ทั่วถึงเท่าเทียม ลดความเหลื่อมล้ำให้กับประชาชนในพื้นที่รวมไปถึงหน่วยงานในภาครัฐในส่วนต่างๆ ได้อย่างมั่นคง เพื่อทั้งหมดนี้นะครับเป็นการพัฒนาในการสร้างความเป็นธรรมให้กับทุกคนต่อไปในอนาคตครับ